ลักษณ์ของจังหวัดน่านให้คงอยู่สืบไป และเผยแพร่ให้เด็กเยาวชนได้สืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมได้อย่างเป็นรูปธรรม บรมราชกุมารี ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งมีวัตถุประสงค์คือออกด้วยการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นของ 15 อำเภอ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าทางวัฒนธรรม
หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน และพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาร่วมแรงร่วมพร้อมเพรียงในวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่ง ในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
วันอังคารก็มีกาดกองน้อยประชารัฐด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ปกติเราพูดถึงลาบปลาเนี่ยบางท่านนึกถึงเฉพาะเวียงสาแต่จริงทุกอำเภอทำอร่อยหมดเลยนะ บอกมากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสวยงามเหลือเกินนะครับหลายท่านที่ฟังอยู่นี่ก็เคลิ้มตามไปด้วยนะครับ
ค่ะ
นุ่งผ้าเคล็ดม่าน สตรี ชาวน่านจะนุ่งผ้าซิ่นคำ
ผ้าเจ็ดไทลื้อนะครับ
เจ็ ดไทลื้อ
สำหรับสิ้นตีนจกคำเคิบนี่นะครับ หาใส่ได้ยากนะครับ
ใส่ได้ยากค่ะในสมัยก่อนก็จะใช้
ใช้ไหมคำจริงๆนะคะหรือว่าไหมเงินจริงๆเนี่ยเส้นเงินหรือเส้นคำจริงๆเนี่ยนะคะก็จะ
ครับ
ในอนาคตเป็นยังไงคะในอนาคต
อนาคตเป็นมิสแกรนด์น่านครับ เอาแอรีนโบกมือให้พี่ๆหน่อยลูกแอรีนโบกมือให้พี่ๆที่ พวกเรารู้จักเนี่ยได้นำผ้าซิ่นเมืองน่านแล้วก็ผ้าทอเมืองน่านเนี่ยนะครับไปสวมใส่หรือออกแบบตัดเย็บให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นนะครับก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
น้องอาร์ตเคยไปที่สนามบินน่านนครไหมคะ
ครับ
เราจะเห็นนะคะสาวกรุงเทพ มักจะนุ่งซิ่นลงจากเครื่องมาเลย
อ๋อครับ
หรือไม่ก็นุ่งซิ่นแล้วก็ขึ้นเครื่องกลับบ้านเลยนะคะทำให้เขาแบบเกิดความรู้สึก